มานะครับสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ของเรา พบกับผมครับ ช่างเป๊กนะครับ พิกัดอำเภอศรีนรงค์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ก็มาพบ กันอีกหนึ่งรอบนะครับ ในวันที่ 26 นะครับมีนาคม ก็พามาเยี่ยมชมนะครับงานที่กำลังผลิตตอนนี้ กำลังฮิตเลยนะครับ PEK นะครับผม W80 นะครับตอนนี้อยู่ในฐานผลิต อยู่ในร้านก็อยู่ประมาณ 24 ใบนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ นิยมชมชอบตู้ W นะครับผม แล้วก็สั่งกันเข้ามานะครับ เยอะกันพอสมควรนะครับ คาดว่าคงจะเสร็จทุกเจ้านะครับภายใน สงกรานต์นี้นะผมพาเดินเยี่ยมชมนะครับ มีทั้งตัวรอจัดส่งแล้วก็ตัวกำลัง เร่งผลิตนะครับก็มี ครับ สนใจนะครับ ก็ โทรสอบถามดูนะครับที่เบอร์โทร 065 นะครับ 6581905 นะครับมาช่างของเรากำลัง เจียขอบเหล็กนะครับตอนนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาดูมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกับเป็นกำลังใจให้กับผมครับช่างเป๊กนะครับ รอ จัดส่งครับนี่4 ใบนะครับแพ็คเสร็จเรียบร้อยก็ยังเหลืออีก1ใบนะครับที่กำลังแพ็ค ส่วนด้านนี้ก็รอทำสีนะครับ รอทำสีนะครับ นี่ก็เจียนะครับรอทำสีเหมือนกัน เยอะแยะนะครับตอนนี้งาน ฮะ ไป ยังก็ ได้ยัง มาแพงดอก ซ้ำมุเขาละ ไปใส่ ไปใส่ ก็ เห็น ก็ เร่งมือให้ทุกท่านนะครับ คงจะทันกันนะครับสงกรานต์นี้ ก็สนใจตู้ W ยังไงก็ นะครับ แอดไลน์เบอร์ 065 นะครับ 6581905 นะครับลองทักเข้ามาถามกันดูได้ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลา เอางานตัวเองลง YouTube สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่างานก็ตอนนี้ก็เร่งอย่างที่เห็นนี่นะครับ นะ เข้ามาดูมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย ส่วนราคาตู้ก็ ตามอุปกรณ์นะครับ สนใจยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 065 นะครับ 6581905 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงๆนะครับของวันที่ 26 นะครับเราก็จะ เจียเสร็จแล้วเราก็จะทำสีนะครับ เราไปทำสีขอบคุณลูกค้าจังหวัดน่านนะครับผมสั่งมา 12 ใบเลยนะครับผม แล้วก็เสียงกลางอีก 15 นิ้วนะครับ 12 ใบก็คือเป็นชุด2 10 12 คูณ 12 เลยนะครับผมลูกค้าจากจังหวัดน่านนะครับจะมารับของวันที่ 29 นี้นะครับ ผมก็พยายามเร่งให้เต็มที่นะครับสำหรับลูกค้า ที่สั่งกันเข้ามาก็วางใจได้นะครับผมว่า ไม่ต้องกลัวนะครับได้